สวัสดีค่ะ สิบ อันดับหุ้นปันผลดีปันผลสูงในกลุ่ม media สื่อและสิ่งพิมพ์นะคะ จะมีบริษัทไหนไปดูกันเลยค่ะ อันดับ สิบ grammy สามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดำเนินธุรกิจบันเทิงครบวงจร ได้แก่ธุรกิจเพลง โทรทัศน์ ภาพยนตร์ ช้อปปิ้ง เป็นต้นค่ะ อันดับ เก้า maco Master Ad สามจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ให้บริการและผลิตสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัยครบวงจร อันดับ แปด amarin สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มี สาม ธุรกิจนะคะ หนึ่ง สายงานโรงพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ สอง สายงาน media และ สาม สายงานหนังสือเป็นเล่ม อันดับ เจ็ด Ep Eastern Power ห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ดำเนินธุรกิจโรงพิมพ์ครบวงจร ตั้งแต่วางแผนการผลิตจนกระทั่งเข้าเล่มเป็นสิ่งพิมพ์สำเร็จรูป อันดับ หก major ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจโรงภาพยนตร์ โบว์ลิ่ง คาราโอเกะ ลานสเก็ตน้ำแข็ง ธุรกิจพื้นที่เช่า และศูนย์การค้า อันดับ ห้า aqua หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ สื่อโฆษณานอกบ้าน คลังสินค้า และโรงไฟฟ้า อันดับ สี่ prakit เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ประกอบธุรกิจโฆษณา ให้บริการทางด้านงานบริหารงานบัญชีและการเงิน และให้บริการเกี่ยวกับการให้คำแนะนำปรึกษาวางแผน จัดทำด้านสื่อโฆษณา อันดับ สาม tbsp แปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจการผลิต การพิมพ์เอกสาร การป้องกันการปลอมแปลง ได้แก่ เช็คธนาคาร แบบฟอร์มทางธุรกิจ และบัตรพลาสติก อันดับ สอง tks สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตและจำหน่ายแบบพิมพ์ธุรกิจ แบบพิมพ์ Security บริการพิมพ์ระบบดิจิทัล กระดาษพิมพ์ต่อเนื่องสำหรับคอมพิวเตอร์ และบริการคลังสินค้าแบบพิมพ์ และอันดับ หนึ่ง Gpi กลางปี International สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มี สาม ธุรกิจนะคะ หนึ่ง ธุรกิจการจัดงานแสดงสินค้าและกิจกรรมส่งเสริมการตลาดที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ สอง ธุรกิจสื่อออนไลน์และสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ และ สาม ธุรกิจรับจ้างพิมพ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ